สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aey Am Thai Channel ค่ะทุกๆคน วันนี้เอจะมาชวนเพื่อนๆทำพล่าลิ้นหมูนะคะ ซึ่งส่วนประกอบก็ตามที่เอกำลังโชว์อยู่บนหน้าจอเลยค่ะทุกๆคน พล่าลิ้นหมูที่ทำในวันนี้นะคะ ทำเพราะว่าคิดถึงคุณพ่อค่ะ ตอนสมัยอยู่ที่ไทยอ่ะคุณพ่อทำให้ทานบ่อยมากๆเลย เดี๋ยวเราจะมาทำพล่าลิ้นหมูด้วยกันนะคะ โดยที่ลิ้นหมูนี้นะคะ เอหมักแล้วก็ย่างเรียบร้อย แล้วก็หั่นเป็นชิ้นขนาดพอคำนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดซอยลงไปเลยค่ะ ตามด้วยพริกซอยนะคะ วิธีการทำพล่าก็ไม่ได้แตกต่างจากการทำลาบเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าสิ่งที่มีเพิ่มมากขึ้นก็คือเราจะใส่เครื่องเทศพวกตะไคร้ใบมะกรูดลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ที่แม่สอนก็คือการใส่แตงกวาลงไปด้วยค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะใส่แค่ไอ้ส่วนที่มันไม่ค่อยช้ำเท่าไหร่นะคะ ก็คือเนื้อสัตว์แล้วก็เครื่องเทศบางส่วนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติแบบวิธีการทำลาบกันค่ะสิ่งที่จะขาดไม่ได้ในการทำลาบนะคะ ก็คือพริกป่นนั่นเองค่ะ วันนี้เอกจะทานเผ็ดนิดนึงนะ ปกติไม่ใช่คนทานเผ็ดเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้เราอยากจะทานอะไรที่มันแซ่บๆ อยากจะทำให้ตัวเองรู้สึกตื่นขึ้นนะคะ ก็เลยใส่พริกเยอะสักนิดนึง พริกเนี่ยเพื่อนใส่ตามความชอบได้เลยนะคะ ชอบเผ็ดมากก็ใส่มาก ชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยค่ะ แล้วก็ข้าวคั่วค่ะ ซึ่งเอกก็ทำข้าวคั่วเองนะ เพื่อนๆอยากจะดูวิธีการข้าวคั่วสมุนไพรทำยังไงก็คลิกที่ลิงก์ด้านบนได้เลยนะคะอันนี้จะใส่เยอะหน่อยนะ ชอบใส่ข้าวคั่วเยอะๆ มันจะได้นัวๆค่ะ แล้วก็บีบมะนาวลงไปนะคะ ตามความชอบเลยค่ะ ชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยใส่ลงไปได้เลยค่ะเพื่อนๆ และสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะซื้อผงลาบสำเร็จรูปได้ ซึ่งก็มีหลายยี่ห้อมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปได้เลยค่ะ หรือแม้เพื่อนๆที่ไทยก็ตามนะคะ หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยค่ะ ผงลาบสำเร็จรูปตอนนี้ออกมาขายเกลื่อนตลาดเลยค่ะทุกคน อะไรบางครั้งนะคะ อะไรที่ทำให้ชีวิตของเราง่ายขึ้น เราก็ต้องทดลองดูเนาะเพื่อนๆ แต่วันนี้เอไม่ได้ใช้ผงลาบสำเร็จรูปนะคะ เอแบบทำเองจากสิ่งที่มีอยู่ในบ้านเนาะ ก็เอาตามที่มีแล้วกัน ตามมีตามเกิดกันนะทุกคน แล้วก็หลังจากที่ปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาคนให้เข้ากันค่ะ ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่ามันแห้งเกินไป เราสามารถที่จะใส่น้ำซุปหรือน้ำต้มสุกลงไปได้นะคะ ก็จะทำให้เขาว่ามีความรู้สึกมันแบบเนื้อเนื้อพร่าของเรามันจะชุ่มชื่นมากยิ่งขึ้นค่ะ เสร็จแล้วนะเพื่อนๆก็ชิมรสตามชอบได้เลยนะคะ เราจะทำให้รสจัดจ้านนิดนึงนะคะ เพื่อว่าเวลาที่เราใส่ผักลงไปเพิ่มขึ้นแล้วว่ามันจะได้ยังอร่อยอยู่ค่ะ เมื่อได้รสตามชอบแล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะมาใส่ต้นหอมสะระแหน่แล้วก็ผักชีที่ซอยไว้นะคะ ลงไปค่ะ มีผักชีใบเลื่อยด้วยนะ แล้วก็แตงกวาที่ซอยไว้ด้วยค่ะ พอใส่ผักทั้งหมดลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คลุกเคล้าอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะได้พล่าลิ้นหมูอร่อยๆพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะทานพล่าลิ้นหมูพร้อมกับมะเขือแล้วก็ถั่วฝักยาวเป็นเครื่องเคียงนะคะเพื่อนๆ ตอนอยู่ไทยอ่ะพ่อเขาจะทำทั้งพล่าลิ้นหมูทั้งพล่าลิ้นวัวเลยนะคะ แต่ว่าตอนอยู่ไทยเอ็มไม่ค่อยกินเนื้อวัวนะคะ ดังนั้นก็เลยจะกินแต่ลิ้นหมูมากกว่า ลิ้นหมูเขาก็จะมีความกรุบกรุบกรอบๆนะเพื่อนๆ สำหรับคนที่ชอบอ่ะก็จะรู้แหละว่ารสชาติมันเป็นยังไง แต่สำหรับคนที่ไม่ชอบหรือไม่เคยรับประทานนะคะ ลองไปหามาทานดูนะคะ แล้วคุณอาจจะติดใจก็ได้นะนอกจากเราจะกินพล่าลิ้นหมูแล้วนะคะ วันนี้เราจะกินพล่าลิ้นหมูกับข้าวเหนียวดำลืมผัวจ้า ถ้าเพื่อนๆยังไม่รู้วิธีหุงข้าวเหนียวดำยังไงให้นุ่มอร่อยนะคะ แล้วก็ไม่แข็ง เพื่อนๆไปดูที่คลิปที่เอวางในช่องคำอธิบายเพิ่มเติมได้นะคะหวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขกับการรับชมวิดีโอนี้นะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบายนะคะ